เดี๋ยวพามาดูบ้านที่เรามาสร้างใกล้จะครบหนึ่งเดือนนะครับ หลังนี้ยกเสาเอกไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ครบหนึ่งเดือนดี วันนี้เดี๋ยวพามาดูว่าเราทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ เท่าที่เห็นด้วยสายตาตอนนี้นะครับ โครงสร้างชั้นหนึ่งเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราได้ตอกเสาเข็ม เท footing เทคาน เทพื้น แล้วก็วางระบบท่อ ท่อปลวกและท่อน้ำดีน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ฝั่งซ้ายนี้ก็คือคานนะครับ คานชั้นสองที่เราจะเอาขึ้นไปทำคานชั้นสองนะครับ เพราะว่าเราเทเสา รับคานชั้นสองเรียบร้อยนะครับ เสาเนี่ยเราเททั้งเสาของตัวบ้านแล้วก็เสาของบันไดนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดในบ้านนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ เสาเนี่ยผมก็ได้พันพลาสติกนะครับ เพื่อเป็นการบ่มปูนพลาสติกเนี่ยเวลาปูนมันคายน้ำออกน้ำมันก็จะออกไปไหนไม่ได้นะครับมันระเหยออกมาไม่ได้มันก็จะอยู่พลาสติกนะครับ เวลาเราไปลูบดูเนี่ยมันก็จะเห็นว่าน้ำมันจะสามารถกลับเข้าไปในปูนได้นะครับ ส่วนไม้ยูคาพวกนี้เราตั้งไว้ทำไม ก็เพื่อที่จะเป็นไม้มารับคานชั้นสองนะครับก็จะมีไม้ตุ๊กตา มีไม้หน้าสามหน้าแปดนะครับ เพื่อมารับคานชั้นสองนั่นเอง ระดับที่เราเทพื้นเนี่ยตรงระเบียงก็จะ step drop กว่าตรงพื้นบ้านสิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เสาของบันไดนะครับ เราก็ได้ฝากเหล็กสำหรับทำบันได ชั้นสองเรียบร้อยนะครับ เราก็เทเรียบร้อยบ้านหลังนี้เป็นบ้านห้าห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ ประมาณขนาดประมาณร้อย ร้อยสามสิบกว่าตารางเมตรนะครับ ไม่ได้หลังใหญ่นะครับ แต่ว่าเน้นไปด้านของฟังก์ชันนะครับ ก็ห้องนอนข้างล่างสำหรับผู้สูงอายุครัวก็จะอยู่หลังบ้าน ส่วนชั้นสองก็อีกสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ พามาดูรายละเอียดงานเล็กๆน้อยๆครับ